ผมมองแบบนี้ ฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นจิ้งจอกเฒ่า ขนาดคุณทักษิณเนี่ยนะสนิทแค่ไหน ยังหักและป่นปี้เลยแล้วเล่นไปถึงลูกสาวด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออุ้งอิงเนี่ยโดนลูกหลงเอาง่ายๆ คราวนี้เนี่ยแล้วอย่างคุณอนุทินเนี่ยคุณจะไปคุยอะไรกับฮุนเซน เพราะฮุนเซนเขามีธงเขาอยู่แล้วเข้าใจไหมว่าหนึ่ง กูต้องการน้ำมันมึง สองหรือไม่กูต้องการลุกล้ำอธิปไตยมึงแบบเนี้ย คือเอาบ้านมาปลูกแล้วก็เอาม็อบมา คือแรกกับฮุนเซนผมบอกให้นะ หมัดกับเท้า
คือต้องต้องเอาแบบดิบๆอืม
ต้องทุบอย่างเดียว เพราะคนแบบนี้คุณใช่ไหมสัญชาตญาณดิบเขาเนี่ยเขาโตมาจากการสู้รบ เขาสู้รบตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะเขาเป็นทหารเขมรแดง
ค่ะ
แล้วคิดดูเลยว่าเขาสู้จนมาถึงอายุเกือบห้าสิบ เขาถึงเข้ามาสู่อำนาจนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเชื่อผมว่าคนอย่างฮุนเซนเนี่ย attitude เขาเขาคิดแค่นี้ เพราะฮุนเซนไม่เรียนหนังสือนะ แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจหรอก นั้นคุณคิดดูได้ว่ามันจะมีบ่อนทั้งประเทศไอ้ถ้าผู้นำมันมีความคิดอ่ะคุณว่ามันจะเอาใบยมุกชั่วๆเนี่ยมาอยู่ประเทศมันเต็มไปหมดอ่ะ
อืม
เป็นไปไม่ได้แล้วคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
ไอ้จีนเทามันมาตั้งคาสิโนเนี่ยมันมาจากเมืองจีนซึ่ง ทางรัฐบาลจีนเนี่ยเขาไล่จับไล่กระทืบจับหารชีวิตมามันเลยหนีมาอยู่ที่ศรีหนุวิล
ค่ะ
ไอ้ที่ศรีหนุวิลเนี่ยที่คนบอกว่าเป็นเมืองร้างมันไม่ร้างได้ไงเพราะว่ามันเอาเงินที่โกงมาจากจีนมาสร้างทางรัฐบาลจีนเขาบีบฮุนเซนว่าถ้ามึงเอาพวกนี้อยู่กูจะล่อมึงด้วย
อืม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 
ฮุนเซนมันก็เลยบอกว่านั่นพวกมึงไปอย่าจะมายุ่งกับกูเดี๋ยวกูโดนกระทืบ
ค่ะ
นะขนาดฮุนเซนรับเงินเข้ามาแล้วนะ แต่ถึงเวลาไหมมันเอาตัวรอดอ่ะ
ค่ะ
คือคนอย่างฮุนเซนเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าคุณพูดว่ามันวันนี้อย่างนะถ้าพรุ่งนี้มันมีผลประโยชน์ที่ดีกว่ามันหักหลังคุณเลยนะ
อืมอืม
ก็อย่างที่คุณทักษิณโดนเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะนี่บางท่านบอกว่าถ้าคุยกับคุณเซนไม่ได้เนี่ยเราเห็นตอนคุณอนุทินรับตำแหน่งเนี่ยคุณมาเน็ตนายกกัมพูชาเนี่ยส่งสารมาหวานแหววเลยเนี่ยคุยกับลูกชายได้ไหมคะ
ก็คุณคิดดูว่าไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาเรียกมะม่วงบ่มแก๊ส
อืม
ถูกไหม
สุกเร็วไปหน่อย
ไม่ใช่มันเกิดมาเนี่ยพ่อมันใหญ่แล้ว
อืมอืมอืม
เอาแม้ว่าไปไปเรียนเวสต์พอยต์เรียนเวสต์พอยต์ก็ใช้โควต้าเมืองเมืองไทยไปเรียน
ค่ะค่ะค่ะ
นะเสร็จแล้วกลับมาคุณคิดว่าอย่างไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันคุมกองทัพมันสั่งผิดสั่งถูกเนี่ย คุณคิดว่ามีใครกล้าเตือนหรือด่ามันไหมพ่อมันโหดขนาดเนี้ย
อืมอืม
นะมันก็เป็นมะม่วงบ่มแก๊สนะวันนี้หัวมันเลยงอกทั้งหัวคุณเห็นไหมป่ะ
อันนั้นเป็นแค่สร้างภาพให้ดูชาวโลกสงสารไหมคะ
ไม่ใช่สร้างภาพหรอกเป็นไปได้มันคิดมากทางการแพทย์เป็นไปได้
อ้าวย้อมก็ได้นี่คะลงเฟซ
แสดงว่ามันเครียดไม่มันเครียดหนักเลยคุณรู้ป่ะ
อืมอืมอืม
มันมันมันโดนกดดันมากๆคุณเข้าใจมาคุณอย่าลืมนะ
ค่ะ
ฮุนเซนเนี่ยมันจะสั่งอะไรมันต้องรับผิดชอบเพราะมันไม่ใช่เป็นนายกอ่ะ
อืมอืม
แต่ฮุนมาเน็ตมันเป็นลูกแล้วมันพูดไม่ออกด้วยนะ
ค่ะ
คือมันรู้ว่าพ่อมันสั่งอะไรเร็วๆมาแต่กูมารับอ่ะ ไอ้คุณมาเน็ตมันต้องเครียดเพราะอะไรฮะคุณมาเน็ตมันเป็นคนที่ได้รับการศึกษามันไปเรียนอเมริกาต้องสี่ปีถูกไหมมันก็เห็นความศิวิไลอ่ะ
ค่ะ
แต่ฮุนเซนนี่มันไม่มีคุณคิดดูว่าเป็นมันเครียดไหมล่ะคือพ่อสั่งให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็รู้ว่าที่ทำเนี่ยประเทศกัมพูชาเจ๊งแน่
ค่ะ
นี่ไงก็คุณคิดดูนะมันกล้าหักหลังจีนเสร็จแล้ววิ่งมาหาอเมริกาพออเมริกาไม่ช่วยกลับมาหาจีนแล้วคุณมาเน็ตก็ไปเขียนหนังสือเยินยอเห็นไหมเยินยอจีนว่าแฟนความพันธ์ดีอะไร
ค่ะ
แล้วก็ไปอวยทรัมป์เห็นไหมว่าจะส่งให้เป็นได้รางวัล Nobel Prize จะตั้งชื่อถนนจากพนมเปญไปสีหนุวิลว่าโดนัลด์ทรัมป์
โนเบ ล ค่ะ
Road อ่ะเอาแล้วถึงเวลานี้มันกลับลำอยู่แล้วแล้วคุณไปเชื่ออะไรกับไอ้สองพ่อลูกเนี่ย
ค่ะ อ่านชะตาสองพ่อลูกได้ไหมคะว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆรอบนี้นะคะแล้วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่ไทยจัดการได้
ผมมองแบบนี้ถ้าเรา
จะมีโอกาสที่เขาจะหมดอำนาจไปจากกัมพูชาไหม
ถ้าเราปิดด่านแบบนี้เรื่อยๆนะแล้วแล้วแล้วตัดเน็ตตัดไฟให้เกลี้ยงนะ
ค่ะ
ผมเชื่อเศรษฐกิจของกัมพูชาจะจบแบบศรีลังกา
อืม
เพราะมันโมเดลกับศรีลังกาเลยนะ
ค่ะ
ก็คืออะไรเงินทุนสำรองระหว่างประเทศกำลังจะหมดนะครับ มีการคอร์รัปชันอย่างสูง รัฐมนตรีของมันกับ ศรีลังกาไม่ได้ต่างกันนะ
ค่ะ
พฤติกรรม เศรษฐกิจจบจะจบแบบศรีลังกาแต่ตัวมันเนี่ยจะจบแบบคณะรัฐบาลเนปาล
อืม
คือคนน่ะไล่กระทืบ
ค่ะ
เห็นไหมมีอดีตนายกเนปาลถูกล่ามากระทืบกลางถนนตายถูกประชาทัณฑ์ไอ้รัฐมนตรีวิ่งหนีขึ้นฮอกัน
ค่ะ
จ้าละหวันเนี่ยผมว่ามันจะจบเป็นสองโมเดลนี้
นี่คือฉากกระทัดของผู้นำกัมพูชา
มันถึงมีข่าวไงว่าฮุนเซนเนี่ยโอนเงินไปออสเตรเลียแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ผมเชื่อเผด็จการเนี่ยมันหนีไปไหนมันก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะทันหนีหรือเปล่ารอบนี้ผมไม่มั่นใจนะ
อย่างช้าหรืออย่างเร็วที่อาจจะเกิดภาพนี้ท่านรังสีคิดว่าเป็นเมื่อไหร่
ถ้าเราซีลแน่นๆจริงๆนะเรา เราไม่ยอมมันจริงๆนะ คือเราไม่ได้บีบมันนะคือถ้ามันเจรจาแบบเป็นผู้เป็นคนนะเราก็จะเจรจาคุณเข้าใจไหม
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้มันไม่มันได้มันไม่เป็นผู้เป็นคน ผมให้จากนี้ไปถึงธันวา
ไม่เกินสิ้นปี
เศรษฐกิจจะเห็นชัดเลยว่าพังคือแม้ฮุนเซนจะมีเงินเยอะจริงที่คอร์รัปชันไปนะแต่ประเทศไปไม่ได้ไอ้ฮุนเซนมันไม่มีทางชักเงินมันมาช่วยประเทศมันหลอกคนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ